ความพิเศษคือรถรุ่นนี้นะครับได้ทำย้อนยุคนะครับไปในปี ตอนนั้นฮาร์เลย์เขาออกมานะครับเป็น Electra Glide ครับ King of Highway ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ณเวลานั้นเนี่ยเป็นเครื่อง Shovelhead นะครับ V-Twin หนึ่งพันสองร้อย นะครับสี่เกียร์ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอัตตี้ฟรีแมนนะครับในช่องเซเว่นสุพรรณนะครับวันนี้นะครับเรามีทีเด็ดอีกเช่นเคยนะครับ เป็นแบบว่าของ rare item จริงๆนะครับเป็น rare item สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับหรือเป็น limited ด้วยนะครับกับนี่เลยครับสองคันนี้นะครับ เจ้า Electra Glide นะครับ Highway King นะครับอ่า อ่า Highway King นี่จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งจะผลิตออกมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คันทั่วโลกนะครับซึ่ง จะมีสองสีนะครับก็คือสี Hi-Fi Orange Hi-Fi Orange เนี่ยจะผลิตอยู่พันคันนะครับทั่วโลกแล้วก็จะมี นี่ครับ Hi-Fi Magenta นะครับก็จะมีเจ็ดร้อยห้าสิบคันทั่วโลกนะครับรวมกันสองสี เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คันทั่วโลกนะครับที่เขาทำออกมาในปีนี้ความพิเศษคือรถรุ่นนี้นะครับได้ทำย้อนยุคนะครับไปในปี ตอนนั้นฮาร์เลย์เขาออกมานะครับเป็น Electra Glide ครับ King of Highway ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่าทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ณเวลานั้นเนี่ยเป็นเครื่อง Shovelhead นะครับ V-Twin หนึ่งพันสองร้อย นะครับสี่เกียร์ นะฮะผมก็รู้ประมาณนี้นะครับในปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับณวันนี้ปี ยี่สิบสาม เขาก็ได้กลับมา renovate เอารุ่นนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในปีนี้อีกครั้งนะครับก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับ Electra Glide Highway King นะครับอ่า ก็สำหรับปี ยี่สิบสาม นี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม แปด แล้วนะครับหรือ Milwaukee แปด นะครับ มามาพร้อมด้วยเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic นะครับหรือว่า หนึ่พันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะครับของที่มีมาให้ก็จะมีชิวหน้านะครับกันล้มหน้าหลังกระเป๋าสีขาวนะครับเบาะสปริงนะครับเป็นโช้คนะครับ อ่าเบาะนี้เขาก็จะฐาน กลับไปเป็นย้อนยุคเลยนะครับนะเหมือนคือรถนี่กลับไปเป็นทรงนะปี หกแปด เลยเหมือนเลยนะครับแต่แตกต่างกันด้วยเครื่องยนต์หรือรูปลักษณ์บางอย่างนะครับตามกาลเวลานะครับก็สำหรับที่นี่เรา ซี เอ็ม นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสองสีเลยนะครับทั้ง Hi-Fi Magenta และ Hi-Fi Orange นะครับอ่าก็ถ้าอยากดูตัวจริงเนี่ยมาชมได้ที่เรา ซี เอ็ม Suphanburi นะครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับตัวจริงนี่คือหล่อมากสวยมากนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะได้เป็นผู้ครอบครองนะครับสำหรับสายจอดหรือว่าสายสายขี่ที่แบบว่าต้องการรถไปจอดโชว์เก็บเด่นๆหนึ่งคันต้องนี่เลยครับ Electra Glide Highway King นะครับสองคันนี้นะครับเปิดราคานะครับสองล้านสองแสนบาทนะครับสองล้านสองแสนบาทเท่านั้นไม่แพง นะครับสำหรับรถ limited อย่างนี้ แล้วผมคาดว่านะครับในอนาคตรถนะครับต้องมีราคาดีขึ้นอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ ย้อนยุคกลับไปในณวันนั้นนะ Electra Glide นะปี หกแปด นะครับ ซึ่งจะไม่ใช่ Electra Glide ปีที่แบบเป็นหน้ากากมีอะไรนะ ก็จะเป็นทรงนี้เลยครับทรงมันจะคล้ายๆ Road King เนาะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจโทรหาผมนะครับอัตตี้ศูนย์แปดเจ็ดนะครับห้าเก้าสามสองสองสองนะครับ หรือเจ๊ติ๋มครับศูนย์แปดสี่หนึ่งสามเจ็ดห้าห้าสี่ห้านะครับ หรือดูในแฟนเพจนะครับ นี่เลย CFM Suphanburi นะครับ หรือจะทักมาใน ไอ จี ก็ได้นะครับ CFM Suphanburi เหมือนกันนะครับ อ่า ฝากติดตามด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กันเยอะๆนะครับ เพราะเราได้รถของดีมาเรื่อยๆเลย ไม่หยุดไม่หย่อนกันจริงๆนะครับ เรา สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ของดีเราหาให้ท่านตลอดนะครับ อ่า ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์กันนะครับ และถ้าอยากมาดูตัวจริงเหมือนเดิมครับ Google Map พิมพ์เลย CFM Suphanburi นะครับ เขาก็จะพาท่านมาถึงณที่นี่เลยนะครับ อยากชม Highway King อยากดูตัวจริงว่าหล่อแค่ไหน มาดูได้ที่นี่เลยครับ CFM Suphanburi วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ